ละ category
ไม่ได้
คนละ category ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอไม่ได้ อ่ะ คุณเลือกไบร์ทไปแล้วอ่ะถ้างั้นผมเลือกน้องวิน
ใช่
อ่ะต่อ อะไร
อะไรกันคะคุณขาอะไรกันคะ
คุณคะ
ยังไงคะคุณยังไง
ให้เขามาเป็นแกนนำไง
คน เห็นเขาฟาดฟันกันสนุกกว่าค่ะ
จะได้รู้ว่าไบร์ทกับวินใครเจ๋งว่ะ โอ้โห
ค่ะไม่ได้ไม่เอาคู่นี้นะคะไม่เอามึงอะค่ะลีโอค่ะอะ
อ่ะเลือกแล้วคุณคนต่อไป
เลือกต่อเดี๋ยวฉันเลือก ดัชมิลอะไรนะคะ อ๋อเลือกหน้านี้ค่ะ
อ่ะโอเคถ้างั้นผมเลือกน้องดิว นะฮะโอเคขึ้นไปบนเวทีกันเลยนะครับเราจะ
ใช่ค่ะ
แบ่งทีมนะเชิญตรงนี้
คุณขา เดี๋ยวเรามาทวนกติกากันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะกติกาค่ะทั้งสองทีมนะคะจะต้องแข่งกันทำเมนูสุดพิเศษค่ะที่เตรียมมาทำทั้งหมดทีมละ10แก้วนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะนำลงไปมอบให้ผู้โชคดีทางด้านล่างนะคะใครที่ทำเสร็จก่อน
ครับ
ทีมนั้นชนะไปค่ะ
โอเคนะครับคือเหมือนเคยดูแข่งทำอาหารอะไรอย่างงี้ป่ะพอใครเสร็จปุ๊บยกมือ
ครับ ได้เลยครับ
ทีมนั้นชนะนะครับผม
ครับเชฟ
ใช่
นะฮะ
คุณอย่าลืมนะทำทีมละ10แก้วนะ
มี
แล้วก็ส่วนผสมอะไรกะให้ดีๆไม่งั้นถ้าก็ไม่ครบ10แก้วไม่ชนะนะคะต้องแพ้ไป
ใครเลือก
โอเคนะฮะ เป็นไงทุกคนนะตอนนี้ส่วนผสมอยู่ตรงนี้ เคย
ขอบคุณครับ
ทำกันมาก่อนไหมปั่นกันมาก่อนเป็นไหม
ไม่เป็นเลยครับผม
คุณมั่นใจว่าคุณจะชนะทีมนู้นไหม
ชนะนี่คืออร่อยกว่าหรือเร็วกว่า
เร็วกว่าใครทำเสร็จเร็วกว่าชนะเป็นคนเสร็จเร็วไหมครับ ทำ
ทำอาหาร
อาหารเสร็จเร็วไหมครับ
อ๋อครับผม
ไม่เร็วไม่ช้าแต่อร่อยฮะ
ไม่เร็วไม่ช้าแต่อร่อย
โอ้ย
ทางด้านดิฉันบ้างค่ะคุณนานี้ค่ะมั่นใจแค่ไหนคะกับการแข่งขันในครั้งนี้
ครับ ผมมั่นใจครับเพราะว่าผมอยู่กับเพื่อนผม
หรอครับ
ค่ะ
อ๋อแห้งเลย
ก็คือว่าไม่มั่นใจในตัวเองค่ะแต่มั่นใจในตัวเพื่อนแล้วตอนนี้
อะไรนะ
ใช่
นะคะคุณไบรท์นะคะคุณขา
คุณไบร์ทเดี๋ยว เสียงครับขอเสียงไมค์ของพี่ไบร์ทเพิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะตอนนี้
ก่อนเสียงไมค์ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ข้างล่างได้ยินไหมข้างล่างได้ยินไหมไม่ได้ยินเหรอ
ได้ยินผมไหม ไม่ได้ยินผมเลยใช่ไหม
ได้ยินได้ยินไม่ได้ยินอันนี้ bye bye หรือว่าไม่ได้ยินคะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
อ่ะโอเคก็เดี๋ยวให้ทีมงานปรับจูนนะฮะเสียงพี่
โอเคโอเคโอเค
จ้ะ
ไบร์ทนิดนึงขอแนะนำส่วนผสมของทั้งสองทีมแล้วกันนะ
ได้เลย
ตัวส่วนผสมหลักนะฮะของฝั่ง พี่วินและพี่ดิวนะครับก็จะเป็นนมเปรี้ยวดัชมิลนะครับผมเป็นรสสตรอเบอรี่
ครับ
นะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะสีชมพูนะครับฝั่งนู้นล่ะ
ใช่ค่ะฝั่งนี้ค่ะเป็นผลไม้รวมค่ะคุณขานะคะ อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะหนูจ๊ะ
โอเค
อืม
แม็กมันไม่ค่อยดัง
เออรู้แล้ว
ขอบคุณครับ
โอเค
เอามาเดี๋ยวดูกันดีกว่า
อะไร
ใครเชียร์ทีมวินแล้วก็ดิวบ้างคะ
โอเคใครเชียร์ทีมนะฮะนานี้และพี่ไบรท์ มา โอเค ทั้ง4คนพร้อมไหมครับ พร้อมนะครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมนะเสร็จปุ๊บยกมือนะฮะทั้งสองคนนะถือว่าเสร็จ
เดี๋ยว
จ้ะ
ก่อนนะครับ1 2 3ลงมือ
ไปเล
เอาละตอนนี้นะฮะ
ย
ก็คือทั้งสองทีมนำตัวที่เป็นส่วน
ค่ะ
ชอบเลยเหรอ
ผสมหลักนะครับนั่นคือนมเปรี้ยวดัชมิลของเรานะครับลงไปแล้ว
ใช่ โอ้โห ฝั่งนั้นค่ะคุณเน้นความว่องไวใช้การเทลงไปทั้งหมดเลยค่ะ
เฮ้ยเราต้องใส่นี้ลงไปด้วยป่ะ
นี่นะฮะนำ ทั้งฝั่งที่เป็นรสผลไม้รวมนะครับและฝั่งนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะครับ
ไม่เอาก้นเหรอ
ค่ะฝั่งดิฉันจะเริ่มปั่นแล้วค่ะคุณขา
นำ ฝั่งนู้นเริ่ม
ยังไม่
เรารีบปิดแล้วรีบปิดแล้ว
ค่ะ หน้านี้นะคะใช้วิธีเขย่าแทน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อ่านครับเขย่าเขย่าฮะเขย่าหมุนด้วยหมุนด้วย
ได้เริ่มได้เริ่มได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาใช้ปั่นอย่างนี้
อ่ะ อ๋อแค่นี้พอ
เริ่มได้เริ่มได้ เออถูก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  เตรียมแต่งหน้าโรยหน้าด้วยใดๆ
นะฮะตอนนี้ฝั่งนู้นเริ่มทำแก้วที่1 แล้วนะครับ
เฮ้ยแต่งหน้าแล้วเหรอ เฮ้ยคนก่อน แต่งหน้าก่อน
10 แก้วนะคะอย่าลืมนะคะ10 แก้วนะคะคุณ
อะไรวะ
โอเคนะครับเอาแล้วตอนนี้ฝั่งของพี่วินเริ่มที่จะใส่ท็อปปิ้งลงไปแล้วนะครับ
จ้า
เป็นตัวเยลลี่นะฮะสีแดงนะครับ
เปิดไงอ่ะอ๋อโทษละ
ฝั่งดิฉันรสผลไม้รวมดังนั้นใส่เยลลี่รวมสี
ทำไมไม่แตะข้างบน
ฮะ
นี่เหรอ นี่เหรอ
ใส่ข้างล่างข้างบนได้ไม่ต้องใส่เยอะ
อะไรนะ
เอาแล้วเชียร์ใครเชียร์ใครเชียร์ใคร
ไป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 
เอาแล้วนะฮะตอนนี้
เฮ้ยคุณฝั่งนั้นเทแล้วฝั่งนั้นเทแล้วแก้วแรก
ใคร
ตักใส่ได้ไหมอ่ะ
ได้เลยได้เลยได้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 
นี่
เทแล้วจ้าเทแล้ว10 แก้วนะคะต้องลงไปเสิร์ฟทั้งหมด10 แก้วนะคะ
ถูกต้อง ตอนนี้นะฮะทีมนี้แบ่งหน้าที่กันได้ดีมากเลยนะครับวินนะฮะทยอยที่จะคีบสตรอเบอรี่นะฮะลงไปจัดในแก้วเรียบร้อย
เสร็จก่อนชนะเด้อฝั่งนี้นะฝั่งนั้นจะหมดแล้วนะคะจะหมดแล้ว
เฮ้ย ทำไมมันไวอ่ะ
เร็ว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 
มันไม่ค่อยสวยเลยอ่ะ
เอออย่าทับน้องสตรอเบอรี่
โอ้
เอาแล้วตอนนี้มีอุปสรรคนิดหน่อยนะฮะ
ฝั่งนี้ค่ะตักแล้วหล่นพื้นแล้วค่ะ
<laughs> โอเคนะฮะฝั่งนี้ใกล้เสร็จแล้วจะมีท็อปปิ้งอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
มีครับ
เสร็จแล้วยกมือนะคะคุณเหลือเวลาอีก5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมงนานไป
เยอะไปเยอะไปเยอะไป
5 ชั่วโมงนานไป
แล้วเกิดไม่หมดทำไงอ่ะ
ค่ะ
แต่งอะไรอีกเดียว
คุณจะเสิร์ฟอะไรให้ดิฉันทานอย่าลืมนะคะว่าต้องปรุงสุก
<laughs>
ไม่ได้
โอเคนะอย่าลืมนะฮะเสียบช้อนและหลอดด้วยนะครับ
ใส่ช้อนและหลอดนะคะลงไปด้วยนะคะใส่หลอดลงไปด้วยปักหลอดลงไปด้วย
Why
อร่อยเลย
แล้วนะฮะตอนนี้เวลาเหลือ 5 นาทีสุดท้าย
ไม่ทำไม อันนี้มันน้อยอันนี้มันน้อยมาก
ฝั่งนั้นค่ะเสร็จหรือยัง
ใกล้แล้วฮะใกล้แล้ว
ไหนร้อนหลอดหลอดหลอด
แล้วเสร็จยัง
ยังเราเร็วว่า
เสร็จแล้วยกมือพร้อมกันนะครับ
คุณ
ใส่ช้อน
ใกล้แล้วส้มส้ม
และหลอดเอ้ย เร็วเร็วเร็ว ช้อนและหลอดครับ
วินเอา5 หลอดปักลงไปเลยในแก้วเดียว ด้วยความรีบ
ยังอีกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟัง
โอ้
กูไม่ห่วงเครื่อง
เสร็จแล้วยกมือนะพร้อมไหม
เฮ้ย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 
เฮ้ยเร็วๆจอน
เสร็จแล้วฟังในชั้นเสร็จแล้ว
นี่
ทำไมไม่ครบอ่ะ
คุณ
นะ
ฟังในชั้นเสร็จเมื่อกี้ยกมือหนึ่งข้างอันนั้นคือเสร็จแล้วใช่ไหมไบร์ท
ทำไมมันไม่ครบอ่ะ
ครับ
ผู้ชมตัดสินฝั่งไหนเสร็จก่อนกันเมื่อกี้
โอ้ยมีโรยด้วยมีโรยด้วย
ฝั่งนี้ฝั่งนั้นฝั่งนี้เนาะ
เสร็จยังอ่ะ
สรุปใครเสร็จก่อนเนี่ย
ดิฉันยกมือก่อน
อ้าวเสร็จแล้วเหรอครับ
แต่ฝั่งนี้ผมก็ว่าเสร็จผม
ผมเสร็จแล้วนะครับ
ฝั่งนี้เสร็จก่อนแต่ยังเติมสับปะรดอยู่เลย
ไม่
เอาไง
ต้องเอาอันนี้ออกวะแถม
แถมเครื่องครับแถมเครื่อง
อ๋อแถมเครื่องแถมเครื่อง
โอเคอ่ะงั้นไม่เป็นไรก็ถือว่าเราให้เขาเสร็จพร้อมกันก็ถือว่าให้เสมอกันไป
ได้
เสมอกันไป
แล้วฝั่งดิฉันเมื่อกี้มีการตะโกนขึ้นมา
ว่าอะไร
เฮ้ยชอบผู้ชายทำอาหารน่ะ
เดี๋ยวก่อนตอนนี้ทั้งสองทีมทำเสร็จแล้วเป็นไงน่าทานไหมครับ หมายถึงว่าในแก้วหรือตรงนี้
ชี้กันไปอ่ะก่อนอื่นก่อนใดตั้งชื่อเมนูของเราหน่อยดีกว่านะคะฝั่งของคุณก่อนเลโอ
ยัง เป็นไงครับพี่วินและพี่ดิวเมนูนี้ของคุณนะฮะ ชื่อว่าอะไร
ดัชมิลหนุบหนุบหนับหนับครับ
อะไรนะดัชมิลหนุบหนุบหนับหนับเพราะอะไรถึงเป็นดัชมิลหนุบหนุบหนับหนับ
อ่าครับ
เพราะว่าเรามีมัชเมลโล่เรามีอะไรครับ
เยลลี่
เยลลี่ครับผมเพิ่มความหนุบหนับเวลาดื่มครับผม
เวลาเคี้ยวแล้วหนุบหนับมันจะเป็นยังไงฮะ มันจะหนุบหนับหนุบหนับอย่างนี้หน่อย
ครับผม
ค่ะ
โอเคผมมีชื่อแล้วคุณมีชื่อหรือยัง
ไม่มีชื่อค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า ชื่อมีไม่มีก็อร่อยได้ดูสิคะเนี่ย ไปแล้วค่ะ
กินเองแล้วเหรอ
ตั้งชื่อหน่อยเมนูของเราชื่อว่าอะไรดี
ตั้งชื่อ
ชื่อว่านมเปรี้ยวดัชมิล หิวแล้วปั่นครับ
ฮะ อะไรนะ
เป็นชื่อที่ตั้งออกมาโดยนานี้นะคะดิฉันจะสาธิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อันนี้โดนใช้ไหม
ชื่อว่าเมนูนมเปรี้ยวดัชมิลหิวแล้วปั่นครับ
เป็นชื่อที่เท่นะ
อย่างนี้
ขรึมๆเป็นชื่อแบบขรึมๆทำไมถึงชื่อหิวแล้วปั่น
เพราะว่าเวลาเราหิวนมเปรี้ยวดัชมิลเนี่ย เราสามารถเอามาปั่นกับรวมกับผลไม้รวมได้เพราะมันเป็นรสผลไม้รวม
อ๋อโอเคก็คือว่าเป็นรสผลไม้รวมแล้วก็ใส่ผลไม้รวมจริง ๆ ลงไปด้วย
ถูกต้องเอาละค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ผู้ที่จะได้ชิมนะคะ คือทางด้านล่างของเราทั้ง 20 ท่านนะคะ เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะ 10 แก้วเสิร์ฟเลยค่ะ ฝั่งนี้เลยค่ะสำหรับไบรท์แล้วก็นานีค่ะลงเลย
โอเคนะฮะพี่ดิวพี่วินฝั่งนี้เลยนะครับยกถาดลงมาให้ผู้โชคดีเลยนะครับ เฮ้ย
เดี๋ยวผมยกให้
อ๋อเดี๋ยวมีทีมงานโอเคโอเค นะเป็นไงครับพี่วิน
อร่อยครับอร่อย อร่อยมากเลยครับ
อร่อยถือว่าฝีมือตัวเองใช้ได้นะ
ใช้ได้ใช้ได้ฝั่งนี้ดิฉันก็ชิมแล้วใช้ได้แน่นอน เชิญเลย
โอเคนะอามาเดี๋ยวเราจะมาเสิร์ฟนะเมนูสุดพิเศษนะของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ
คนละแก้วเลยค่ะ
เสิร์ฟ
โอ้โห ฟินมาก
โอ้ยโอ้ย
ครับ
ฟินมากฟินมากโอ้ยตายแล้ว
โอ้ย นี่คงเป็นสมูทตี้ที่หวานที่สุดในชีวิตจริงๆ
แต่ว่าทุกท่านที่ได้รับไปจะต้องชิมให้เห็นเลยนะคะ ว่าอร่อยสักเพียงใดค่ะคุณขา อะไรนะคะ ฝั่งดิฉันค่ะ หัวเราะพรืดออกมาแล้วถามว่ากินได้ใช่ไหมกินได้เมื่อกี้ชิมแล้วเมื่อกี้ชิมแล้วกินได้กินได้
กินได้ ฝั่งนี้ก็ชิมไปแล้วน้องรับประกันโดยน้องวินน้องวินบอกว่าอร่อยมากตะกี้
ดิฉันก็ชิมแล้วอร่อยนะ อยากเอากลับบ้านเนาะไม่อยากกินเลยเนาะอยากเอาไปสตาร์ฟเก็บไว้ให้มันแบบว่าแข็งๆ
นี่นะฮะได้ครบแล้วได้ครบแล้ว
หนูถามซิรสชาติเป็นยังไงบ้างนะนี้
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
อร่อยไหมอร่อยไหมฝั่งนี้อร่อยไหม
อร่อย
อันนี้คืออะไร
เหลือ
ให้ตัวเองเอาเร็วเลย
เหลือใช่ไหม
นี่นะโอเค เดี๋ยวคุณก๊อตจิเราลองมาถามความรู้สึกนะของผู้โชคดีเราดีไหมเป็นยังไงบ้างครับพี่
อร่อยหวานมากค่ะ
อร่อยหวานมากนี่นะฮะ
ฟังดิฉันบ้างเป็นยังไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยอยู่ต่อหน้าก็ต้องบอกว่าอร่อยแหละเนาะ อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ
อร่อยจริงๆนะครับลองชิมเลย
ไม่คุณต้องชิมฝั่งเขาเขาต้องชิมฝั่งคุณ
เอาเหรอครับ
แล้วจะได้รู้ว่าของใครอร่อย
จะได้รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย แก้ว ขอแก้วหนึ่งขอแก้วหนึ่ง
นี่นะ เราก็จะมีนะฮะ
คุณคะขอแก้วหนึ่ง
อร่อยไหมครับ
ตัวสมูทตี้นะครับที่น้องๆทำนะฮะไปมอบให้กับพี่ๆผู้บริหารนะครับ จากทางนมเปรี้ยวดัชมิลด้วยนะครับ นะฮะ
ได้กินก่อนมา อร่อยว่ะ
เดี๋ยวต้องนี่ถามคนนี้ดีกว่าพี่ก๊อตจิพี่ก๊อตจิถามพี่
จ้ะ